สวัสดีครับ เอฟ ซี เจอกันอีกแล้วกับช่างชัยปืนผาหน้าไม้นะครับ ตัวนี้มานำเสนอครับผม หัวเหมนะครับเนาะ หัวเหมตัวใหม่ล่าสุดครับ ออกแบบมาเป็นชุดสแตนเลสทั้งเซตเลยครับเนี่ยครับ ความยาวของเนื้อสแตนเลสตัวนี้อยู่ที่สิบสามนะครับ ตัวนี้เป็นปลอกนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับ เป็นทองเหลืองครับ ช่างชัยสั่งมาจากร้าน อ่าร้านส่งนะครับเนาะ ร้านส่งพวกแหพวกอะไรเนี่ยครับ พวกแหพวกลูกแหเนี่ยครับ ราคาอยู่ที่ อ่ายี่สิบห้าบาทนะครับ มันจะไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเลสนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กครับ แต่ว่าก็ใช้งานได้ครับในสมัยก่อน ราคาไม่แพง ท่านไหนต้องการราคา safe ๆก็อยู่ที่อ่ายี่สิบห้าบาทนะครับ ส่วนตัวนี้อยู่มูลค่าอยู่ห้าสิบบาทนะครับ เนี่ยแข็งแรงนะครับ ชั่วโคตรเลยนะครับ เนี่ยตัวนี้ครับ อืมหนูก็กัดไม่เข้านะครับ ก็เผื่อไว้ให้มันกัดไม้ท่านไหนจะไปใส่ไม้นะครับเนาะ ให้มันยาวยิงหนูหนูเข้ามาอยู่ประมาณนี้มันไม่สามารถที่จะกัด ไม้ได้ โอเคป่ะครับ อ่าต้องใช้ออกแบบให้เรียบร้อยแล้ว เอฟ ซี ก็ไปจัดการเอาหัวนี่เขาจะต้องการแต่งไหมเขาก็แต่งเอาครับ เป็นชุดสแตนเลสนะครับว่าเขาสนิมครับตัวนี้แข็งแรงครับเชื่อมตัวนี้ก็เป็นเชื่อมอ่าลวดพิเศษนะครับ เป็นลวดเชื่อมพิเศษ เอาท่านใดอยากได้ก็ สั่งมานะครับเนาะ ลูกละห้าสิบบาท ถ้าเป็นพร้อมใส่งานก็อยู่ประมาณร้อยสามสิบนะครับเด้อ ส่วนท้ายสามแปดนี่สั่งมาเยอะมากครับ มูลค่าตัวนี้อยู่ที่อ่าหนึ่งพันสามร้อยบาท มีลูกให้หนึ่งลูกพร้อมใช้งานครับก็จะมียางให้พร้อมนะครับไม่ใช่จะมัดยางให้พร้อมเนี่ยครับมัดยางให้พร้อมพร้อมใช้งาน ส่วนต่อก็คู่ละสี่ร้อยครับ ท่านใดสนใจก็โทรครับเน้นโทร เน้นโทรศัพท์อย่างเดียวเนี่ยครับไม่สวยๆเลย ใส่กล่องแบบมีเซฟครับ อืม ส่วนตัวนู้นนะครับ จะเป็นความยาวเพิ่มออกมาหนึ่งเมตรนะครับท่านใดต้องการที่อ่าจะเอาไปยิงหนูกองข้าวด้วยระยะชักมันจะเยอะขึ้น มันจะยิงได้ไกลขึ้นนะครับ มูลค่าตัวนั้นอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับท่านใดสนใจก็ให้เน้นหาคุยโทรศัพท์นะครับเนาะโทรหายังใช่ ส่วนตัวนี้เป็นงานพิเศษนะครับ เป็นทรง sniper มือสอดคล้ายๆกันกับท้ายสามแปดนะครับ ออกแบบมาให้มันอ่าการจับ ใส่ง่ายคือกัน แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นไม้หายากไม้มงคลคล้ายๆของพานทักกี้นะครับ คนสั่งไปหลายนะครับ ตัวนี้ มูลค่าอยู่ สองพัน บาท มีลูกให้สองลูกไปเก็บปลายทางก็ได้ ทั้งหมดเนี่ยครับเข้าไปเก็บปลายทางก็ได้ อืมชัดเจนไหมครับ ส่วนตัวนี้เป็นผายิงหนูกองเข่าด้วยครับเนี่ยผายิงหนูกองข้าวไม้ต้นเดียว เอฟ ซี กำลังสั่งมาหลายครับตัวนี้ มูลค่าอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทครับ มีเสียไปพร้อม ตัวนี้ เอฟ ซี อ่า เพื่อนอยากได้ ใส่ปีกครับ ก็คือเป็นหยังคือต้องการใส่ปีกก็คือเวลาพี่เขาจะเคลื่อนที่ครับ เวลาจะไปยิงหนูต่างจังหวัดเขาจะได้ถอดยางออกครับให้มันง่ายในการตรวจสอบนะครับเนาะอ่า ชัดเจนนะครับเนาะนี่แหละ ก็คือนายเพิ่นเห็นครับ ก็คือมันไม่พร้อมที่จะใช้งานครับ ผมเขาก็ถอดยางออก หยิบยางให้หน่อยครับ ยางที่มัดไว้นะครับ เนี่ยตรงนั้นนะครับ โอเคก็ค่อยดึงขึ้นมาครับ <coughs> โอ้ยไก่ เอฟ ซี เลย หายิ่งจะดูอะไร <coughs> นี่นะครับยางเข้ากับใส่ เข้ากับใส่ไปตรงนั้นนะครับมันสามารถปลดออกปลดเข้าได้ครับนี่แหละ ก็คือให้ง่ายในการตรวจสอบลูกช่างชัยก็จะมีให้สามลูก อ่าราคาบ่คิดเพิ่มนะครับท่านใดต้องการที่จะใส่ปีกตรงนั้นเข้ามาครับให้มันง่ายในการตรวจสอบหรือ เอฟ ซี ต้องการที่จะเก็บยางเขาก็ถอดเก็บได้ง่ายครับ นี่ครับไม้ก็เป็นไม้หายากสวยๆเลยแหละครับ ซื้อแล้วก็อย่าให้ไม่ได้ซื้ออีกครับให้มันถึงใจเจ้าของเลยนี่ครับ เอา ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับเนาะท่านใดสนใจให้เน้นคุยโทรศัพท์หาช่างชัยอย่างเดียวส่วนงานพวกนั้นช่างชัยจะไล่ test แล้วก็ส่งให้ครับนี่ ซี โอ ดี นะครับเก็บปลายทางครับ เสียภาษีด้วยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ครับผมเป็นเงินภาษีอ่าเขาเรียกภาษีเงินได้นะครับเนาะเนี่ย เดี๋ยวช่างชัยไล่ test แล้วก็ส่งให้ได้ครับได้อส่วนท่านใดที่สั่งท้ายสามแปดมาเนี่ยครับช่างชัยก็จะมัดยางก่อนครับผมมัดยางเสร็จแล้วก็ อ่า จะจัดการส่งให้ ก็จะให้เป็นลูกนี้ก่อนนะครับท่านใดมากก็จะให้เป็นลูกนี้ก่อนครับ ลูกนี้ก็คือเป็นลูกวิเศษครับราคามันจะค่อนข้างที่จะแพงครับ ท่านใดอยากได้ก็จังสั่งเอาครับไปเอาไปเปลี่ยนเอาครับถอดตัวนี้ออกใส่ตัวนี้เข้าไป ลูกละห้าสิบบาท ถ้าเขาสั่งเต็มโตก็ลูกละร้อยสามสิบบาทโอเคป่ะครับ เอา ฝากไว้ช่อง YouTube กับช่างชัยเพจ Facebook กับช่างชัยปืนยิงหนังสติ๊ก สวัสดีครับ